สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอา present ดูลูกบักละ
ก็สิมาเฮ็ด เอ่อ
ยกขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง
ต้มยำ ต้มยำเห็ด
นี่โซ่ให้เพิ่น
ใส่ เห็ดนางรม
ต้มยำน้ำข้น
น้ำข้นใส่ เอ่อ ทะเล
ต้มยำทะเลรวมมิตรนั่นตัวลูก
ทะเลรวมมิตร
นี่ มีหยังแน่ๆมีหยังแน่ๆบอกเพิ่น
มีปลาหมึกกุ้งปลา
อืมพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่เห็ดนางรมที่เก็บมาสดๆเนี่ยล่ะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องโซ่ดูลูกนะ อุ้ยเป็นตาแสบครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยดอกน้อยๆแล้วน่ะหลายเนาะ อุ้ยสิเดี๋ยวกลับไปเก็บอีกอยู่จะสิเหลือบ่เหลือก็ช่างแต่ว่าก็จะไปเด้อจ้ะเด้อเครื่องข้างเคียงของเราก็มีนี่ มีบักนาวมีต้นหอมผักซี่แล้วก็ มะเขือเทศข่าตะไคร้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็หากผักซี่จ้ะ แล้วก็พริก พริก ใส่หน่อยนึง อันเอาบักหลาจัดการน้ำเดือดแล้ว
ใส่นี่ก่อน
เอาใส่รากผักซี่ลงไปก่อนลูกอันนี้ต้องใส่ทีหลังใส่รากผักซี่ใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปก่อน ใบมะกรูด บักนาวเนี่ยตอนเขาปิดเขาคอยบีบน้ำมันใส่มะเขือเทศคือกันต้นนี้คือกันลูก
อืม
อืม เก็บใส่มันเบิดอัน ใบมะเขือใบมะกรูดต้น ผักซี่ต้นนั้นจะฝากเอาใส่ไหมล่ะลูก แล้วก็มีนี่พริกเผา พริกเผาอันนี้แม่นแม่นอันนี้เครื่องต้มยำตัวนี้มันบ่ มันบ่ค่อยแซ่บตามเราปรุงเอง อืม ก็ต้องนี่อันนี้นมข้นนมข้นซื้อ
อืม
นมข้นเขาเอิ้นนมนมนมข้นจืดบ่คือหยัง เอาตักพริกใส่เลยลูก ไม่อันให้พ่อครัวโซ่ฝีมือแต่ว่าเราก็ต้องกำกับด้วยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า
ทำเสร็จแล้วก็ไปฟิตเนสต่อ
อืม สิเฮ็ดไว้ให้แฟนอันกับเพิ่นน่ะล่ะกินพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำมันเดือด เปิดไฟแห้งๆระวังมันกระเด็นใส่ตาแต่ของเทเลยแต่ละลูก ตัวนี้เอาไว้เพราะว่า น้ำนั้นสิได้ตักตัวนี้ใส่ ให้มันเดือดจังน้อยก่อนลูกค่อยใส่อัน
อืม
เริ่มเดือดแล้วจ้ะ นี่แพทจะให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้มยำน้ำข้น ต้มยำทะเลรวมมิตร ใส่เห็ดนางรม ให้เบิ่งขาวๆรอน้ำเดือดกำลังเดือดแล้วล่ะ มันเดือดแต่โดนละแพทผ่อนลงจากว่าแพทก็ค่าจะเตรียมของอันนี้เนี่ยแหละที่สิได้ใส่เครื่องข้างเคียงเพิ่นเนี่ยแหละเนาะนี่ ก็แซ่บเนาะลูกเนาะ
อืม
สิเฮ็ดให้แฟนกับน้องบอลนี่แหละจะให้เพิ่นกินกัน ไปลูกก่อน หม้อฟดแล้วลูกเอาจัดการเลย
อะไรใส่
นี่นี่จังสี่
ใส่ปลาก่อนใช่ไหม
ที่หลังหนูก็จะได้เฮ็ดอันใส่ใส่ลงไปอันพร้อมกันนั่นแหละลูกเฮ็ดจังสี่ก็ได้เออค่อยๆ
อืม
เออ เออ จับดีๆดูเอาเฮ็ดลองดูเฮ็ดจังได อย่างนั้นไม่ได้ลูกกระเด็นลึกกว่านี้ต่ำให้ต่ำกว่านี้ ลงไปต่ำๆเออนั่นละแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ลงเออ นั่นละ อืมแล้วก็ห้ามคนเด้อ อย่าฝ่าคน อันนี้ไว้จังซี่ได้อยู่ เดี๋ยวหามันเดือดอันนี้แล้วเราก็ปรุงแล้วเราก็ใส่เห็ด พ่อแม่พี่น้องจ๋า
เห็นเห็นไหมไม่เห็น
เดือดเห็นเห็นลูกเห็น
ดูดิ
เห็นอยู่เห็น เดือดบกบกบกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอา
เออไม่ไม่ใส่นี่ก่อนเหรอไม่ปรุงก่อน
บัดที่นี่ก็ ใส่ใส่เห็ดนางรมไปก่อนแล้วเราค่อยปรุงมันบ่อยากข้นปานใดนะพ่อแม่พี่น้องเออสีกใส่ไปลูก
โอ้มันกรอบไหม
กรอบแห้งโอ้ย
สีทางนี้ก็ได้
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดลูก ซอยกัน
โอ้ยพัง
จังสี่แม่ลูกนี่นี่ นี่แน่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ล่ะแสงมันเข่าเนาะนี่อุ้ย อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุงคือสีแบบ
คือสวยเลยเนาะ
สวยแบบมันงามแห้งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
มันก็สร้างแนวเฮ็ดเพาะมันแต่แบบเฮ็ดจังซี่ไหม
บอลเพิ่นว่าแม่เอามาเพาะเองก็ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวแพทสิลองเพาะเบิ่ง
สร้างมา
<laughs> เดี๋ยวสิลองสั่งมาเพาะมาเบิ่ง
มันทำได้ทุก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 หน้า
ทุกหน้าใช่ต่อไปนี่ก็สิมีฟาร์มเห็ดนางรมเป็นของเจ้าของเด้อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ไปหาเก็บ <laughs> อืม
ซื้อริวฮูสมาใส่ไว้หน่อย
สุดยอดมันกรอบเบิ่งพี่น้องอุ้ย แต่แสบแห้งเฮ้ย อืม อืม กรอบกรอบ อืมสุดยอดเลยนะ บ่อยากข้นแห้งปานใดเพราะว่าหยังพี่น้อง ปลาจะเละ เนื้อปลาจะเละ อืม อืมพี่น้องจ๋า เห็ดเนี่ยเอาใส่แป๊บเดียวบ่ต้องอันนี้เพราะเห็ดมันกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเขาเจ้ากินดิบก็มีมาเอาใส่เอาช้อนมาลูกหล่ะเอาช้อนมาตักน้ำพริกเผาเฮาเฮ็ดผิดสูตรลืมปรุงน้ำมันก่อนเนาะ
ไม่ใช่อะไรมันว่า
อย่างนี้ก็ได้น้ำพริกเผาสีจะได้เข้มข้นไงเขาต้องใส่ต้มยำน้ำข้นต้องใส่น้ำพริกเผาด้วยนะลูกพอแล้วล่ะแม่ว่าค่อยๆคนเด้อลูกเด้ออ่ะน้ำไอ้ใส่อันนี้น้ำฟื้อน้ำอืม
เป็นก้อน
เป็นก้อนเออเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็น
นะ
สักประมาณสองสองทัพพีละเอ้าเนาะแม่คนเองบักละ
นะ
น้ำปลาสามสี่สี่ทัพพีหมดละน้ำปลาบ่ได้ซิมได้นี่แต่ว่าใส่ไปนี่คิดว่ามันต้องเข้มข้นไงพี่น้องจ๋ามันต้องเอารสเค็มอุ้ยสีสันไปแต่แสบนะลูกเนาะเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนอุ้ยปอนมากินมากเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะลูกเด้อ
ตัดเซตเป็นมาแบบลองใส่ผักหน่อยโอเค
เดี๋ยวต้องใส่ผักด้วยลูก
อยากอยากชิมตอนนี้เลยชิมได้ไหม
เดี๋ยวสิเราใส่น้ำตาลก่อน
ต้องชิมเลยนะ
อืมโอ้ยก็ให้มันได้เข้ารสน้ำตาลทับพี่ทับพี่อันหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้น้องบอสเราซิมก่อนมันต้องใส่อันนี้ด้วยลูก
อะไร
บีบมะนาว
นี่ไงกินนี่เห็ด
บีบมะนาวก่อน
โอเค
เดี๋ยวผ่อนไฟบีบมะนาว
โอ้
ซอยกันบีบมันสิได้ซิมอุ้ยตาแสบแห้งพ่อแม่พี่น้องจ๋าน่ากินมาก
แล้วใส่ผลมันไปไม่ได้เหรอ
หืม
ใส่เปลือกลงไป
ไม่ได้ขมต้มยำน้ำข้น
น้ำใสอ่ะ
น้ำใสมันบ่ค่อยแซ่บมันต้องเป็นน้ำข้นนะลูกเด้อ
ใส่ใส่นี่ไปดิมะขาม
นาวน้ำหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง
ใส่มะขามลงไป
อืมต้มยำผู้ใดพาใส่บักขาม
ไม่เห็นอยู่ร้านหนึ่งเขาใส่ไป
อืมเดี๋ยวจะให้ซิมแล้วเดี๋ยวบีบลงไปลูกเดี๋ยวแม่คนต้องผ่อนไฟลงอย่ามันขมพ่อแม่พี่น้องเพราะเวลาเขาใส่บักนาวชิมก่อนไหมลูก
เปรี้ยวเลย
อืมเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปนะสิลูกเอ้ย
ไม่ชอบเปรี้ยวไง
เหรอโอเค อ่ะซิมซิมให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวนะ ขอถ้วยหน่อยมาไหม
เอาถ้วยเนาะ
แล้วก็เข่าอ่ะ
เขาก็มีลูก ขนาดบักนาวสองหน่วยบักไงบ่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลยลูก
บอกแล้วไง
อืม อืม แต่ว่ารสชาติได้แล้ว ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อยนึง คือแสบเลยอ่ะ น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลอีกครึ่ง ครึ่งทัพพี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ว้าว
ต้องใส่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกก็ใส่ผักใส่หยังเลยเนี่ยมันได้แล้วเนี่ย
โอเค
นะลูกใจเย็นสิได้ซิมให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แม่ก็หุ้งเขาน้ำเด้อ
ครับ
พอสิไปจากทีมหลังกับมาเก็บอันนี้
อืม
ที่ของ
เดี๋ยว
มะกรูดใส่ก่อนเลย
ใส่เอาใบมะกรูดนู้นบ่ได้ใส่บ่
แม่บอกว่าใส่ที่หลัง
ว้ายแม่บอกว่าให้ใส่ไปเลย
ลูกก็บอกว่าเออทำไมไม่ใส่ลงไปเลย
แม่บอกว่าใบมะกรูดน่ะเก็บใส่ลงไปลูกว่าเป็นหยัง
อุ้ย
แม่ก็ว่าอยู่มันคือบ่ค่อยหอมคนได้เพิ่น แต่แสบแห้งพี่น้องเฮ้ย ใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวแม่ทายพ่อแม่พี่น้องมึงบักหลาคอยซิมให้เพิ่นเบิ่งก่อนไปฟิตเนส แต่แสบบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอืม เดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ อุ้ยสุดยอดเลย คนรอซิมก็อยากซิมค่ะพี่น้อง เอาตอนเห็นนางลมก็ถ้วยหน่อยแท้
ก็ไม่ได้กินเลยนี่ แค่ชิมเฉย
แค่ซิมซื่อๆเพิ่นว่าพี่น้อง
ๆเห็ดนางรมกับใส่เขาไม่ได้
ใส่อยู่นี่เด็ก
อยากกินเห็ดนางรมใหม่ไม่
อืม
เคยกินแต่เห็ดนางรมเก่า
โอ้ยยังมีแต่เห็ดนางรมใหม่นี่แหละมาให้เธอกิน
ไม่ไม่เก็บแต่มันแล้วมันแบบแก่ๆ
อ๋อ
มันแบบอ่อนๆเลยเนี่ย
เห็ดนางรมอ่อนก็ว่าเนี่ยอืม ซิมให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
นี่หอม
ปิดเตาแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง เฮ้ยตาแซ่บวะคุณน่ะอืม
ให้ดูดู
อืมกินให้เพิ่นเบิ่งเออ
มันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
อืม
ไม่ใช่เอาผสมเอาสมอีกวะเอาบางหน้ามาใส่อีกวะ คอยบีบใส่ตอนโน้นนี่ก็แล้วกันเพื่อลุงกิน แม่ว่ารสเนี่ยลุงพอดีเลย
นางรมไม่พอดี
อืม ซิมเฮ็ดนางรมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำด้วยกันล่ะ
อ๋อปลาหมึก น้องปลาหมึกเหรอ
อืม
น้องปลาหมึกเหรอ
มันคือปลาหมึกเลยน้องบอลมานี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า
อืม อืมเนาะ
กรอบ อืมเอาเอาเอาอย่างอีกกุ้งปลาหมึก
นางรม
นางรม อืมแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดนางรม มันละกรอบนะลูกเนาะ
แรมก็เป็นสิแบบ
อืม นี่แหละที่หลังก็เฮ็ดกินเองบ่แม่นว่าสิยามใดก็สิ ต้มใส่แต่มาม่ายามใดก็สิอบ นี่เฮ็ดกินเอาจั่งซี้แบบแม่เฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้อ
โอเค
หนวดปลาหมึกบ่ลูก
ก็นึกว่าสีใส่เครื่องลงไป
นี่แหละที่แม่เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดมาเฮ็ดมามาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนำพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะได้เฮ็ดกินเป็นน่ะนะ เดี๋ยวแม่สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอืมเอากิน เอออุ้ย อืม <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวถ่ายหมอให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าให้ดูชัดๆนะจ๊ะ ให้ดูกันชัดๆ เสียงคนสดอยู่ข้างๆพ่อนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ยตาแสบเนาะ นี่ นี่ เทิงปลาหมึกเทิงกุ้งเทิง ปลา อาหารของคุณพ่อบ้านวันนี้ของแฟนแพทเนาะกับน้องบอล
โอ้ยบ่อยากไปฟิตเนสแล้วกินนั่นนี่ต่อ
เอา บ่อยากไปฟิตเนสแล้วว่าสั่นกิน ผู้บ่าวติดใจบ่อยากไปฟิตเนสแล้วว่าสั่น พอกลับมากินใหม่บักละ
กลับมานี่กินถ้วยใหญ่เลย
อืม <laughs> ได้ยินบ่พ่อแม่พี่น้อง การันตีบ่บอกพ่อแม่พี่น้องว่าแซ่บบ่
ขาดเปรี้ยวอีกนิดหนึ่ง
อืมเดี๋ยวก็บีบใส่เอาลูกเห็ดนางรมกรอบแห้งบ่
เหมือนกินปลาหมึกอ่ะ
อืมมันแซ่บอีเด้พี่น้องมันกรอบเห็ดใหม่ๆเนาะเฮาเก็บมาอืม
โอเค
ตะไคร้เด้อลูก เอาอีกเอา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 พี่น้องตักเอาตักเอา ตักเอาโลดลูกเอาหยังก็เอา
เบิร์ดเนี่ย
อืมกินโลดกับบักลากับลุงอะไรกิน เดี๋ยวแม่หุงข้าวไว้ให้
โอ้แม่ชีมันกินแล้วเนี่ย
หืม
นั่งกินกินดีๆดีกว่า
อืมนั่งกินดีๆอ่ะ
อร่อย
อืมกินเอาพ่อแม่พี่น้องเลย มืด พูดเสียงสดหนัง <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้สวงเลย
สวงเลย
กลับมาจากกันนี่ โรงเรียน
อืม สุดยอดวะติ แซ่บ
มัน ว่าขาดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวเพิ่นมามันขาดเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยบีบใส่เอาเด้อลูกเด้อ
กับ แล้วก็จะพริกป่นใส่ลงไปด้วย
บักนาวมันมีเออแม่นแล้วแต่เส้นแต่มันบ่เผ็ดแห้งเพราะว่าแพทย์บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแห้งอ่ะจ้ะแพทย์เฮ็ดเพื่อแฟนแพทย์นำ บักลาก็เติมเอาเด้อลูกเด้อ เพราะว่ารสต้มยำน้ำข้นน่ะ ซีฟู้ดมันต้องแบบว่ารสเข้มข้นเนาะลูกเนาะนี่มันก็เข้มข้นอยู่แต่ว่าขาดเปรี้ยวกับเผ็ดเนาะ ว่าแพทย์เฮ็ดเพื่อแฟนแพทย์จ้ะนี่ละ
ทำแบบสไตล์ฝรั่ง
อืม กับบ่ฝรั่งแบบแบบแม่กินแม่ยังมีความรู้สึกว่าเผ็ดเลยปกติหนูบ่กินเผ็ดหนูก็จะว่าเผ็ดเลย
ว่ารุ่นใหญ่เหรอไง
อืมอืม อืม ว้าวเป็นตาแซ่บแท้นี่ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่บักละ
แมน
อืม
นี่แหละครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแหน่ขอบคุณเพิ่นแหน่
สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปนี้ครับ ไปก่อนครับ
ลาไปก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ เอาถ้วยมาพ่อแม่พี่น้องนี่ตักข้าวมากินนำกันแซ่บๆนี่โอ้ยพูดผู้ลังคนโยกคนถ้วยสดปุ่นนะ <laughs> ไปไปพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า